อำเภอโนนศิลานี่ก็เป็นถือว่าเป็นอำเภอใหม่นะครับแยกจากอำเภอ
บ้านไผ่ครับผม
บ้านไผ่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังพัฒนานะครับ ด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะครับของอำเภอโนนศิลานะครับ ประชากรของเขานี่มีอาชีพ อีหยังครับหลายที่สุด
ไอ้ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละครับเฮ็ดนาเป็นส่วนใหญ่ปีนี้แล้งครับท่านปีนี้แล้งครับอำเภอโนนศิลาข้าวตายแล้วฝนกำลังมาของเดือนนี่ฝนมาก็พอดีฝนมาก็ส่วนใหญ่ก็สิหญ้าขึ้นไหมครับท่าน
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่สิเป็นการเฮ็ดนาครับเหตุการณ์เฮ็ดนาเฮ็ดไร่มันไร่อ้อยก็เป็นประปรายแต่ว่าเฮ็ดนาเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ครับ ตอนที่ผมเข้ามานะครับได้ ไปเบิ่งนะครับ ทัศนียภาพภายในหมู่บ้านเห็นมีการทอผ้านะครับ
ครับ
มีโรงทอผ้า
ครับทางเทศบาล ตำบลโนนศิลาของเราตั้งงบประมาณมาเฮ็ดโรงทอผ้าให้
อืม
ตั้งงบประมาณมา700,000กว่ามาเฮ็ดโรงทอผ้าโรงทอผ้าฝ้ายไอ้ของหมู่บ้านนานิคม บาง ไอ้กลุ่มทอผ้าฝ้ายนี่22คน
อืม
ก็สิเฮ็ดหมุนเวียนกันเทิงผ้าฝ้ายผ้าไหมล่ะครับท่าน
ถือว่าเป็นผ้าทอมือเนาะ
ผ้าทอมือครับท่านผ้าทอมือแต่ว่า ทอได้หลายๆจั่งซี้เดี๋ยวนี้ยังบ่มีตลาดส่งไหมครับท่านก็ไปขายให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานให้ญาติพี่น้อง
โอ้ขาด ยังขาดตลาด
ในทางต่างจังหวัดตลาดส่งยังบ่ทันมีผ้าฝ้ายงามครับผ้าฝ้ายงามเพิ่นเฮ็ดได้มาตรฐานเพราะว่าเพิ่นมีครูอาจารย์มาสอนทุกๆปีครับผม
ขาด ครับ แล้วก็ ที่เห็น ฟาร์มงัว เนื้อบ่ครับ
ครับงัวเนี่ยครับงัวเนี่ยงัวขุนเราครับผม
เป็น โคขุน
งัวขุนครับ
ที่ทางเข้ามานะครับจะเป็น
ครับผม
บริเวณกว้างๆฟาร์มใหญ่ๆนะครับ
อา ครับ
ก็ถือว่าอาชีพหลากหลายมีทำไร่ทำนาทอผ้าแล้วก็เลี้ยง
ครับผม
โค
ครับเลี้ยงโคเลี้ยง
เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือนะครับเนาะ
ครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็ <coughs> พี่น้องในหมู่บ้านนี่ก็
ครับ
ยังว่า ถ้าเว้าถึงว่าหลักทรัพย์หลักประกันนี่ของพี่น้องในหมู่บ้านนี่ก็ยังเป็นคนทุกข์คนยากจนเป็นส่วนใหญ่ครับผม
อ๋อครับ ก็ถือว่าฐานะบ่ทันได้ดีปานใด
ครับฐานะบ่ทันได้ดีครับผมครับ
ครับ
ก็เป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นใหม่แล้วก็ญาติพี่น้องเพิ่นมาตั้งบ้านให้เพิ่นก็ล้มหายตายจากไปแล้วผู้เป็นตาเป็นยายฉะนั้นก็มีแต่ลูกๆหลานๆประคับประคองกันไปที่ไร่ที่นาก็บ่มีผู้ละหลายพออยู่พอกิน
ครับ
บางครอบครัวก็บ่มีนี่เพราะว่าโซน ของตะวันออกบ้านนี่ ซอยราบอรุณข้างโรงพยาบาลนี่นั่นเป็นหมู่บ้านที่ เป็นซอยที่บ่มีที่เอาที่สาธารณะให้อยู่
อ๋อครับ
ที่สาธารณะให้อยู่
ก็ถือว่าบ่ทันได้มีเอกสารสิทธิ์
บ่ทันมีเอกสารสิทธิ์ครับผมประมาณ
แล้วครับชาวบ้านเรานี่วันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่นวันพระหรือว่ามื้อ วันวิสาขะจั่งซี้ชาวบ้านเราก็เข้าวัดเข้าวาดีแม่นบ่
เขาครับเขาว่าดีเห็นหน้าเห็นตากันสู่เรือนสู่ซาน
ครับ
พาลูกพาหลานมาในทางพุทธศาสนาชาวบ้านเฮาซอยกันบ่ว่าสิเป็นทาง
ครับ
พุทธศาสนาทางวัดทางวาทางโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมโรงเรียน มัธยมเพิ่
อืม
นก็มาซอย ทำนี่เพราะว่ามันเป็นวัดที่อยู่ในป่าวัดที่อยู่ในป่า ก็ถือว่าร่มรื่นดี
ครับ
ผู้ใดมาเห็นเพิ่นก็ว่าร่มรื่นดีเป็นวัดที่อยู่ในป่าฉะนั้นพุทธศาสนิกชนก็คงสิ ให้
ครับ
ปัจจัยเพียแผ่มาที่วัดตั้งใหม่วัดใหม่ๆวัดน้อยๆ
ชาวครับ
ซอยเหลือกันครับผม
ชาวบ้านเราก็สามัคคีกันดีนะครับเนาะ
ครับสามัคคีกันดีครับสามัคคีกันดี
คือจะเป็นหมู่บ้านที่สงบนะครับคือสิบ่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดกับพวกของมึนเมาอบายมุขนะครับเนาะ
ครับอันนั้นบ่มีเลยครับอันนั้นบ่มีก็แต่พวกไอ้หมู่บ้านต่างๆเพิ่นตรวจขี้ตรวจเยี่ยวพอหลายปี
อืมครับ
ทุกๆปี
ครับ
หมู่บ้านนี่บ่เคยมีบ่เคยมี ลูกๆหลานๆส่วนใหญ่ก็แต่งการแต่งงานแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างจังหวัดก็เอา
โอ้เฮ็ดงานต่างจังหวัด
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเลี้ยงลูกเนาะสมัยนี้ <laughs> ผู้เฒ่าเลี้ยงลูก ส่วนใหญ่ก็สิเป็นจั่งซั้นหลาย
ครับ
นั่นยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิลงมาไถมาหว่าน มาหว่านข้าวแล้วก็กลับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเป็นจั่งซี้อยู่เป็นถือว่าอยู่เป็นทุกๆปี ผู้เฒ่าก็ผู้เฒ่าพวก ไอ้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ อยู่ในโรงทอผ้า
ครับ
โรงทอผ้าบ่ว่าสิเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหม
อืมถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีนะครับเนาะ
ครับเป็นอาชีพเสริมครับ
เป็นผ้าฝ้ายทอมือ
ผ้าฝ้ายทอมือผ้าไหมทอมือครับ
ผ้าฝ้ายทอมือผ้าไหมทอมือนะครับของอำเภอโนนศิลา
ครับ ของอำเภอโนนศิลาเราครับผม
ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้รายการธรรมะรับอรุณนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์อย่างสูงนะครับจากทางคณะผู้นำหมู่บ้านบ้านนานิคม ตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเป็น อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ถือว่าศักยภาพของชุมชนนั้น เข้มแข็งนะครับประชากรมีความสามัคคีนะครับแล้วก็ ความเป็นอยู่นะครับ วัยรุ่นหรือว่า ลูกหลานของหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับปลอดอบายมุขนะครับบ่มียาเสพติดมาของเกี่ยวในหมู่บ้านนี่ก็คือ จากการอบรมสั่งสอนนะครับของวัดก็ดีนะครับของผู้นำหมู่บ้านก็ดีนะครับที่ได้ดูแล ประชากรของเพิ่นเป็นอย่างดีดังนั้นแล้วนะครับ มีคุณทีวีนะครับปีนี้ ที่จะมาเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินสร้างศาลาการประเรียน ที่วัดป่านิโคธารามนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ไว้ในความดูแลนะครับท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับจะมาร่วมสร้าง กับทางมีคุณทีวีก็ขอเรียนเชิญได้นะครับตลอดเวลานะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่และพ่อผู้ซอยเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับกราบสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับรายการธรรมะรับอรุณทางช่องมีคุณทีวีมื้อนี้นะครับจะเป็นธรรมะแบบวาไรตี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องชมสถานที่จริงที่ทางทีมงานมีคุณทีวีร่วมกับบริษัทยูริมิโกะที่จะมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน ที่วัดป่านิโคธาราม บ้านนานิคมตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องนะครับชมสถานที่จริงและกับบรรยากาศภายในวัดได้เลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศ ภายในบริเวณวัดรอบๆนะครับซึ่งมื้อนี้ผู้ที่จะพาพ่อแม่พี่น้องนำชมสถานที่นะครับนอกจากจะเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่แล้วนะครับก็ ยังมีสามเณร อีกสามเณรยังก็สามเณรแม็กนะครับเนาะจะพาพ่อแม่พี่น้องชมสถานที่และก็ทัศนียภาพ ภายในวัดป่านิโคธาราม แห่งนี้นะครับ ว่าสิร่มรื่นและก็สวยงามขนาดใดเอาครับพ่อแม่พี่น้องเชิญตาม มาเบิ่งนำกันนะครับ เนื้อที่วัดมีจักไรครับเนี่ย
เนี่ยที่วัดมีอยู่13ไร่ครับผม
13 ไร่
ครับผม
มองที่เฮาสิไปเบิ่งนี่
บ่อปลากับไอ้เกษตร
เป็นโอ้ บ่อปลากับแปลงเกษตรเนาะ
ครับบ่อปลากับแปลงเกษตรบ่อปลานี่เพราะว่าเอาดินมาพูนศาลานี่แหละครับตะกี้
ครับ
เอาดินมาพูนศาลาดินมาถมศาลาก็เลยเป็นถือว่าเฮาเฮ็ดบ่อปลาไปเลย
แต่ก่อนนี่เป็นอีหยังครับเนี่ยบริเวณป่าเนี่ย
เป็นปราสาทของหมู่บ้านครับผมเป็นปราสาทของหมู่บ้านสมัยตะกี้
โอ้เป็นปราสาท
การ ย่ามตายจังซี่เพิ่นสิมักเผามักฝังอยู่ในนี่มันบ่คือสมัยซุมื้อสมัยซุมื้อมีเมรุมีหยังแล้ว
ครับ แสดงว่าวัดนี่เฮามาตั้งหลัง <laughs> มาขออันปราสาทตั้งสร้างวัด
ครับผม
ครับ
ไอ้ตะกี้ไอ้สมัยแรกๆก็มีพระมาปักกลดอยู่ครับผม
ถือว่า
มีพระมาปักกลดอยู่ชาวบ้านก็เลยไอ้เป็นชาวบ้านที่ยังบ่ทันมีวัดก็พอดีก็เลยนิมนต์เพิ่น
ครับ ครับเป็นพระธุดงค์มา
มาอยู่ พระธุดงค์มาครับผม
ครับ
แต่กี้ไปวัดบ้านเราโนนคูนแม่นบ่พ่อ
ครับแม่น
บ้านเฮาไปวัด
ครับ
วัดบ้านเราโน่นคูนถัดกันไปนี่แหละครับผม
มันอยู่ไกลกันเนาะ
เอาครับช่วงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ชมบรรยากาศ ความงามของธรรมชาตินะครับที่วัดป่านิโคธารามซึ่งมื้อนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับเพราะว่าจะเป็นจากพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ พี่นินกับพ่อคุณใหญ่นะครับนำพาชม